เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทสี่ข้อที่สี่สิบสามจนจบนะครับเมื่อผ่านไปสองวันพระเยซูก็เสด็จออกจากที่นั่นไปที่แคว้นกาลิลีพระองค์ทรงเป็นพยานว่าผู้เผยพระวจนะจะไม่ได้รับเกียรติในบ้านเกิดของตน ดังนั้นเมื่อพระองค์เสด็จไปถึงแคว้นกาลิลีชาวกาลิลีก็ต้อนรับพระองค์ เพราะพวกเขาเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในเทศกาลที่กรุงเยรูซาเล็ม เพราะพวกเขาก็ไปในเทศกาลนั้นด้วยดังนั้นพระองค์จึงเสด็จไปที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีอีก ซึ่งเป็นที่ที่พระองค์ทรงทำให้น้ำกลายเป็นเหล้าองุ่นและที่เมืองคาเปอรนาอุมมีข้าราชการคนหนึ่งที่มีบุตรป่วยหนักเมื่อท่านทราบข่าวว่าพระเยซูเสด็จออกจากแคว้นยูเดียไปแคว้นกาลิลีแล้ว ท่านจึงไปอ้อนวอนพระองค์ขอให้เสด็จไปรักษาบุตรของตน เพราะว่าเขาใกล้จะตายแล้วพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าถ้าพวกท่านไม่เห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์ท่านก็จะไม่เชื่อข้าราชการคนนั้นทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าขอเสด็จไปก่อนที่ลูกน้อยของข้าพเจ้าจะตาย พระเยซูตรัสกับเขาว่า กลับไปเถิดลูกของท่านจะไม่ตาย ชายคนนั้นเชื่อพระดำรัสที่พระเยซูตรัสกับเขาจึงกลับไปขณะที่กลับไปนั้นพวกทาสของเขามาพบและเรียนว่าลูกของท่านหายแล้วเขาจึงถามถึงเวลาที่บุตรมีอาการดีขึ้นนั้นและพวกทาสก็เรียนว่าไข้หายเมื่อวานนี้เวลาบ่ายโมง บิดาจึงรู้ว่าเป็นเวลาที่พระเยซูตรัสกับท่านว่าลูกของท่านจะไม่ตายเขาเองก็เชื่อพร้อมทั้งครอบครัวด้วยนี่เป็นหมายสำคัญครั้งที่สองที่พระเยซูทรงทำเมื่อพระองค์เสด็จออกจากแคว้นยูเดียไปแคว้นกาลิลีนี่เป็นพระวจนะที่น่าสนใจมีบทเรียนคนที่เชื่อคนที่เห็นจึงเชื่อก็ยังได้รับแต่คนที่ไม่เห็นแต่ยังเชื่อยิ่งได้รับมากกว่า แต่ถ้าเห็นแต่ไม่เชื่อจะไม่เห็นอะไรเลยและจะไม่ได้รับอะไรเลยนี่คือสิ่งที่อยู่ในเนื้อหาของพระวจนะในบทเรียนในตอนนี้ก็คือว่า พระคำของพระเจ้าได้พูดถึงเรื่องราวของคนที่มีท่าทีการตอบสนองต่อพระเจ้าบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์คือแผ่นดินยูเดียที่พระเยซูทรงบังเกิดและมีชีวิตอยู่ที่ครอบครัวของพระองค์มารีโยเซฟอยู่ที่นั่น และทุกคนก็รู้จักมารีโยเซฟรู้จักพระเยซูรู้จักยากอบน้องของพระองค์และรู้จักต้นเถาเหล่ากอของพระองค์และก็เมื่อพระองค์เสด็จไปเขาบอกอ๋อกลับบ้านเหรอมาเยี่ยมบ้านเหรอก็อาจจะเป็นอย่างนั้นอ๋อเป็นไงเยซูอ๋อมีสาวกมาด้วยมีลูกน้องมาด้วยหลายคนก็จะมีมุมมองอย่างนั้น แต่หารู้ไหมว่าการที่เราคุ้นเคยหรือว่าสนใจเฉพาะเรื่องสิ่งที่อยู่เป็นภายนอกวงศาคณาญาติวงลำดับวงตระกูลหรือความสนิทสนมความเป็นกันเองความเป็นเพื่อนแต่ไม่ได้สนใจใส่ใจในความเป็นพระเจ้าหรือสิ่งที่พระพรที่มาจากพระเจ้าทำให้ความคุ้นเคยหรือว่าการที่เราใส่ใจในเรื่องเนื้อหนังหรือทั่วไปความสนิทสนมกลายเป็นอุปสรรคต่อความเชื่อของเราโดยไม่รู้ตัวจึงทำให้พระเยซูไม่ได้รับเกียรติในบ้านของตนแต่เราต้องรู้ว่าพระเยซูเสด็จมาในโลกนี้พระองค์ไม่ได้มาเป็นลูกของมารีโยเซฟเพื่อจะเป็นพงศ์พันธุ์ตระกูลออกลูกออกหลานแล้วก็มีเชื้อสายนามสกุลเยซูของพระองค์แต่พระองค์มาเพื่อสำแดงพระบิดาและมาเพื่อจัดการกับมารร้ายมาเพื่อที่จะให้มนุษย์พบกับการอัศจรรย์และพบกับพระเจ้าผ่านทางพระองค์ ความเป็นพระเจ้าความเป็นสวรรค์อาณาจักรแผ่นดินสวรรค์มิติฝ่ายวิญญาณและพระพรทุกประการและจุดประสงค์ของโลกนี้ทั้งหมดอยู่ในพระเยซูในความเป็นพระเยซูที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าไม่ได้อยู่ในการเป็นลูกของมารีโยเซฟ ไม่ได้อยู่เป็นคนที่บ้านเกิดเมืองนอนภูมิลำเนาอยู่ที่แคว้นยูเดียหลายคนคิดอย่างนั้นหลายคนมักจะตกบ่วงในเรื่องนี้มีโอกาสได้รับสิ่งใหม่ๆได้มีโอกาสไปงานฟื้นฟูหรือพี่น้องได้รับพระพรใหม่ๆมักจะเป็นคนที่มีการอัศจรรย์ แล้วก็ไม่แปลกที่คนใหม่ๆมักจะเป็นคนที่พบการอัศจรรย์ง่ายกว่าคนที่เชื่อพระเจ้านานแล้วซึ่งไม่ได้เป็นสูตรตายตัวแต่มันมีจุดที่เราต้องระมัดระวังเราใช้รถสิ่งของต่างๆเรามีเวลาเช็คเครื่องเรามีเวลาเข้าศูนย์เรามีเวลาในการที่จะทำความสะอาดเพื่อรีเซ็ตให้ทุกอย่างนั้นมีประสิทธิภาพเรายังมีการอาบน้ำแต่งตัวร่างกายของเราเพื่อให้เราจะสดชื่นอยู่เสมอ การที่เราปล่อยปละละเลยก็จะทำให้เราจากคนที่ยังไม่แก่ก็แก่เร็วแก่เกินวัยจากคนที่ควรจะมีร่างกายแข็งแรงก็กลายเป็นคนอยู่ในสภาพที่เหมือนคนแก่ เพราะข้างในเราทั้งหลายนั้นไม่ได้มีกำลังสดชื่นในพระเจ้าขาดความเชื่อหรือขาดสิ่งที่เราตื่นเต้นหรือสดใหม่กับพระองค์ขาดการจดจ่อในสิ่งที่พระองค์คือพระเจ้าขาดการจดจ่อในการเจิมขาดการจดจ่อในสิ่งที่จากพระพรของพระเจ้าก็กลายเป็นอุปสรรคโดยไม่รู้ตัว ก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราพลาดจากพระพรของพระเจ้าโดยไม่รู้ตัวในข้อ สี่สิบห้า ว่าพระเยซูเสด็จไปที่กาลิลีซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ผู้คนมองว่าพระองค์เป็นคนต่างถิ่นที่เข้ามาพระองค์เป็นถือว่าเป็นแขกที่มาเยือนเป็นผู้รับใช้ที่มาเยี่ยมเป็นอะไรต่างๆที่มีความตื่นเต้นเวลาที่เรามีแขกเข้ามาในพื้นที่ต่างๆในบ้านของเราในโบสถ์ของเราในชีวิตของเราเรามักจะให้ความกระตือร้นต้อนรับหรือเปิดใจหรือให้ความสำคัญนั่นเอง ให้การจดจ่อในสิ่งที่ไม่ใช่ความคุ้นเคย ดังนั้นเมื่อพระองค์เสด็จไปที่กาลิลีนั้นพระคัมภีร์ในข้อ สี่สิบห้า บอกว่าชาวกาลิลีก็ต้อนรับพระองค์เวลามีแขกมาเนี่ยเราก็จะมีการต้อนรับเป็นพิเศษ อันนี้คือ สิ่งที่ปกติมันจะกลายเป็นสิ่งที่ผิดปกติ สิ่งที่ปกติทำให้เราพลาดจากพระพรที่พิเศษได้ต้องระมัดระวัง แต่ชาวกาลิลีเขาเป็นคนที่ไม่ได้คุ้นเคยกับพระองค์เขาเห็นพระองค์เสด็จเข้ามาเขาตื่นเต้น และเขายินดีเขาต้อนรับพระองค์และเมื่อพระองค์ตรัสสิ่งใดเขาตั้งใจฟังเขาสนใจเมื่อพระองค์กล่าวถึงพระราชกิจของพระเจ้าและพระองค์ทำพระราชกิจของพระเจ้าเขาเชื่อง่ายๆเขาตื่นเต้น นี่คือสิ่งที่ควรจะอยู่ในชีวิตของเราแม้เราจะเชื่อนานมากี่หลายชั่วอายุคนท่าทีเหล่านี้มันเป็นเคล็ดลับของเขามันเป็นเคล็ดลับสำหรับพระเจ้าที่จะทำให้เราได้รับพระพร ชาวกาลิลีต้อนรับพระองค์เพราะว่าพวกเขาได้เห็นทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทำในเทศกาลที่เยรูซาเล็ม เพราะพวกเขาก็ไปในเทศกาลนั้นด้วยเพราะพวกเขาก็ไปในเทศกาลนั้นด้วย คนใหม่ก็มาโบสถ์คนเก่าก็มาโบสถ์ขอให้ท่าทีของเราเป็นเหมือนชาวกาลิลีก็ดีกว่าที่เรามีท่าทีเป็นเจ้าถิ่น หรือว่าเป็นคนที่คุ้นเคยเป็นคนที่ทำตัวเสมอท่าน ก็จะกลายเป็นอุปสรรคต่อการเจิมอุปสรรคที่เรามีต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าจะไม่ทำตัวให้เสมอกับเราเพราะว่าพระองค์รู้ว่าอย่างที่เราได้อ่านมาแล้วใช่ไหมครับว่าพระเยซูว่าพระองค์ไม่จำเป็นต้องให้มนุษย์มาเป็นสักขีพยานให้พระองค์เพราะพระองค์รู้ว่ามีอะไรอยู่ในมนุษย์แต่ทำไมพวกฟาริสีหรือคนยิวจับพระเยซูไปฆ่าเพราะเหตุผลหนึ่งคือทำตัวเทียบเท่ากับพระเจ้าการที่มีใครที่มาเทียบเท่าหรือเสมอ โดยที่เขามีกาลเทศะและรู้จักพระเจ้าได้รับเกียรติมากขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าจะไม่หวงของดีและพระเจ้าจะยกขึ้นใครที่เข้าใจการเจิมเห็นคุณค่าการเจิมเห็นคุณค่าของประทานเห็นคุณค่าพระวจนะเห็นคุณค่าคริสตจักรเขาจะรับพระพรที่มาจากพระเจ้า แม้ว่าเขาเป็นคนใหม่แม้ว่าเขาเป็นคนอื่นแม้ว่าเขาเป็นคนโบสถ์อื่น แม้ว่าเขาเป็นคนครอบครัวอื่นนี้ขอให้เรารู้จักเคล็ดลับ อย่าทำตัวให้เราเป็นเหมือนกับเสมอหลืมนะภาษาอีสานนะครับสำนวนพระเจ้าต้องการให้เรารู้ว่าเราต้องฉลาดในการที่จะรู้ว่าอะไรคืออะไรดังนั้นพวกนี้เขาเห็นเห็นพระเยซูทำการอัศจรรย์ที่หมู่บ้านคานาในการที่พระองค์ทำการอัศจรรย์พวกเขาก็ไปในเทศกาลนั้นด้วยเขาได้เห็นเขาเชื่อ เมื่อเขาเชื่อ เกิดอะไรขึ้นพระคัมภีร์บอกว่าดังนั้นพระองค์จึงเสด็จไปที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีอีกที่ไหนที่มีความตื่นเต้นหิวกระหาย พระเยซูจะมาอีกใครที่เป็นคนที่หิวกระหายกระตือร้นพระเจ้าจะให้ประสบการณ์ใหม่ๆอีกพระองค์จะมาเยี่ยมเยียนเขาอีก แม้แต่บ้านของพระองค์อยู่ที่ยูเดีย เมื่อเขาไม่เปิดใจต้อนรับพระองค์นานๆพระองค์จะไปทีหนึ่งแต่ว่าสำหรับที่ใหม่ๆแม้ว่าจะเป็นไม่ใช่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ที่นั่นมีคนที่เปิดใจกับพระองค์พระองค์จะไปอีกนี่เป็นหลักการฝ่ายวิญญาณรักษาชีวิตของเราให้กระตือร้นอยู่เสมอ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระองค์จะมาอีกกับคนที่หิวกระหายพระองค์จะให้อีกเมื่อเวลาคนเหล่านั้นหิวกระหาย คนที่อิ่มแล้วก็เลิกกิน ก็ไม่ต้องเสิร์ฟอีก เวลามีใครมาเสิร์ฟบอกพอแล้ว อิ่มแล้ว แต่เมื่อคนหิวกระหาย แม้แต่เขายังไม่มาเสิร์ฟเขาจะเรียกว่าขอสั่งเพิ่มหน่อย กดกิ่งกดออด สั่งเพิ่มหน่อย พระเจ้าพระเยซูชอบจัดให้สำหรับคนที่ยังไม่อิ่ม คนที่หิวกระหาย คนที่ต้องการอยู่เสมอ คนที่มีชีวิตชีวาอยู่เสมอ นี่คือหลักการฝ่ายวิญญาณที่เราจะต้องรักษาไว้ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า แท้จริงแล้วคนที่อยู่ในยูเดียเนี่ยเขาควรจะเป็นคนที่ได้รับสิทธิพิเศษและมีศักดิ์ศรีร่วมกับพระองค์ มีความภาคภูมิใจในพระองค์ เหมือนที่พระองค์บอกว่าพวกเขาช่างไม่รู้เลยว่าเรามาเพื่อปกป้องเขาเหมือนดังแม่ไก่ที่กกลูกของมัน แต่เจ้าไม่ยอมเลยหนอ ด้วยเหตุนี้สิ่งที่เห็นอยู่หินทุกก้อนจะต้องถูกพังลงด้วยศัตรู เพราะฉะนั้นอย่าให้ความคุ้นเคยชินชาของเราไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวคริสเตียนไม่ว่าจะเป็นในโบสถ์ที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นกับศิษยาภิบาลกับผู้นำนะฮะหรือว่ากับพี่น้องผู้รับใช้ก็ต้องระมัดระวังที่เราจะไม่ทำตัวให้เหมือนกับในลักษณะที่เสมอหลืมผมใช้คำสำนวนนี้มันเข้าใจสำหรับบริบทของเรา ไม่อยากใช้สำนวนที่เปรียบเทียบไปมากกว่านั้นขอให้เราเข้าใจในเรื่องนี้เราต้องรู้ว่าการเจิมและสิ่งที่เราปรนนิบัติพระเจ้าเป็นสิ่งที่แยกไว้ต่างหาก แม้แต่ในอาคารเดียวกันยังมีที่สำหรับคนต่างชาติมีลานชั้นนอกมีลานชั้นในมีห้องบริสุทธิ์และมีที่บริสุทธิ์ที่สุด ในชีวิตที่เรามีความสัมพันธ์ในฐานะพ่อแม่ลูกสามีภรรยาผู้นำผู้ตามพี่น้องสมาชิก เรามีสิ่งที่ซ่อนอยู่ที่เป็นกาลเทศะการเจิมฤทธิเดชเกียรติศักดิ์ศรีต่างๆที่เรามีการเคารพการเจิมของพระเจ้าเป็นความฉลาดของมนุษย์แต่เป็นเป้าหมายของมารซาตาน ที่จะทำให้เราเจตนาผิด และเพื่อมันจะครอบงำและเอาสิ่งนั้นแต่เมื่อคนไปติดกับของมารมารเรียกร้องเกียรติศักดิ์ศรีมากยิ่งกว่านั้น เห็นไหมคนตะหมอบตอบคาน เข้าหาสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อแยกแยะให้เรารู้ว่ามารเล่นงานหนักกว่าอีก พระเจ้าต้องการให้เราฉลาดที่จะมีวุฒิภาวะและก็เข้าใจการเจิมและเราทั้งหลายจะได้รับสิ่งที่ไม่จำกัดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นของดีที่สุดมาจากพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระองค์จะมาอีกสำหรับทุกคนที่มีใจหิวกระหายเขาจะได้รับอีกเขาจะรับคำเผยอีกเขาจะรับการหายโรคอีกเขาจะรับการเจิมอีกเขาจะรับพระพรอีกเขาจะรับสิ่งที่สดใหม่อีกเมื่อเขามีใจตื่นเต้นและหิวกระหายกับพระองค์ และที่เมืองคาเปอรนาอุมมีข้าราชการคนหนึ่งที่มีบุตรป่วยหนัก เมื่อท่านทราบข่าวว่าพระเยซูเสด็จออกจากแคว้นยูเดียไปแคว้นกาลิลีแล้ว ท่านจึงไปอ้อนวอนพระองค์ ขอให้เสด็จไปรักษาบุตรของตนเพราะว่าเขาใกล้จะตายแล้วพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า ถ้าพวกท่านไม่เห็นหมายสำคัญ และการอัศจรรย์ท่านก็จะไม่เชื่อ พระองค์พูดดักไว้ และพระองค์ก็รู้ว่ามันก็มีสิ่งนั้นเจือปนอยู่ในความคิดของเขาเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เขาสนใจคือลูกเขาจะตายเขาต้องการให้พระองค์ต้องรักษาลูกเขาอย่าให้ลูกเขาตายยังไงก็อย่าให้ลูกเขาตายพระองค์ยังไงพระองค์ก็เท่านั้นที่จะรักษาเขาได้ เขาจดจ่ออยู่ตรงนั้นแต่พระเยซู ต้องการมากกว่านั้นคือการที่เราทั้งหลายเป็นคนที่มีความเชื่อ ซึ่งความเชื่อนั้นแม้แต่ยังไม่มีเหตุการณ์วิกฤตเราก็ยังเชื่อและเรายังเห็นความสำคัญของความเชื่อและเรายังให้ความสำคัญกับพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่เป็นผู้ใหญ่นี่เป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการมองหานี่เป็นสิ่งที่พระองค์ต้องการให้มนุษย์คนบาปได้กลับมาสู่คนชอบธรรมโดยการที่เราเข้าใจเรื่องความเชื่อที่ทำให้เรารู้จักให้เกียรติและรู้จักพึ่งพาพระเจ้าแม้ในเวลาที่ไม่ต้องถึงวิกฤตข้อ สี่สิบเก้า ข้าราชการคนนั้นทูลพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าขอเสด็จไปก่อนที่ลูกของข้าพเจ้าจะตายเขาสนใจเฉพาะเรื่องนั้นแต่ขณะเดียวกันโอเคพระองค์ถือว่านี่ก็เป็นเรื่องด่วนสำหรับเขา พระองค์ก็เลยตรัสในข้อที่ห้าสิบบอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่า กลับไปเถิดลูกของท่านจะไม่ตายเขาได้รับถ้อยคำแล้วเขารับเอาเลย ชายคนนั้นเชื่อพระดำรัสที่พระเยซูตรัสกับเขา จึงกลับไป เห็นไหมครับการที่เราได้เห็นและทำให้เรากลายเป็นคนที่เชื่อ ก็ยังได้รับสิ่งที่พระองค์จะให้ แต่ถ้าเราเป็นคนที่มีสิทธิ์อยู่แล้วแต่เราไม่เชื่อ มันจะหลุดมือเราไป ไปหาคนที่เห็นคุณค่าไปหาคนที่กระตือร้นร้อนรนไปหาคนที่มีความเชื่อ ซึ่งไม่ใช่เกี่ยวข้องกับผู้นำให้หรือไม่ให้แต่ขึ้นอยู่กับพระเจ้าเป็นผู้ให้ ดังนั้น นายร้อยคนนี้เขาเชื่อ เชื่อพระดำรัสของพระเยซู รับเอาแล้วก็ไปตามความเชื่อนั้นเลยว่าเขาจะกลับไปแล้วลูกของเขาจะหาย กลับไปเถิดลูกของท่านจะไม่ตาย ชายคนนั้นเชื่อพระดำรัสที่พระเยซูตรัสกับเขาจึงกลับไป ขณะที่กลับไปนั้นพวกทาสของเขามาพบและเรียนว่าลูกของท่านหายแล้วฮาเลลูยาลูกของท่านหายแล้ว เขาจึงถามถึงเวลาที่บุตรมีอาการดีขึ้นนั้นและพวกทาสก็เรียนว่าไข้หายเมื่อวานนี้เวลาบ่ายโมง บิดาจึงรู้ว่าเป็นเวลาที่พระเยซูตรัสกับตนว่า ลูกของท่านจะไม่ตาย สิ่งที่เขาตอบสนอง เขาว่าฮาเลลูยาดีใจมาจัดงานเลี้ยงฉลองสำหรับลูกที่หาย โดยปล่อยปละละเลยพระเยซูเหมือนอย่างที่เราฉลองวันเกิดโดยไม่คิดถึงพ่อแม่เหมือนจัดเราจัดงานคริสต์มาสจดจ่อที่ของขวัญโดยไม่คิดถึงพระเยซู แต่เปล่า คนนี้บอกว่าเขาเองก็เชื่อพร้อมทั้งครอบครัวด้วย นี่เป็นหมายสำคัญครั้งที่สองที่พระเยซูทรงทำเมื่อพระองค์เสด็จออกจากแคว้นยูเดียไปแคว้นกาลิลี คนที่เชื่อ และมีความเชื่ออยู่เสมอ เราจะมีการอัศจรรย์อีกฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าและเพราะว่าพระองค์ต้องการ ใครก็แล้วแต่ที่ต้องการพระองค์จะให้อีกแต่ถ้าเมื่อใดคิดว่าอิ่มแล้วมาโบสถ์ก็เท่านั้นมาโบสถ์ก็อย่างนั้นอ่านพระคัมภีร์ก็เท่านั้นนมัสการก็เท่านั้น เล่นดนตรีก็เท่านั้นร้องเพลงก็เท่านั้นนำอธิษฐานก็เท่านั้นเป็นหัวหน้าเซลล์ก็เท่านั้นเป็นผู้รับใช้ก็เท่านั้นทำโบสถ์มาหลายปีก็เท่านั้นระวัง อย่าปล่อยสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นขาลง แต่ถ้าเมื่อใดที่เราเป็นคนที่หิวกระหายตื่นเต้นถ้าชาวยูเดียเป็นอย่างนั้นถ้าคนในหมู่บ้านพระองค์เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างชาวกาลิลี เขาจะเห็นการอัศจรรย์อีกเพราะพระองค์มาเพื่อให้และเขาเป็นคนแรกที่จะได้รับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอทรงอวยพรพระวจนะของพระองค์ที่ทรงตรัสสำแดงเปิดเผยเพื่อเราจะเรียนรู้ท่าทีการตอบสนองต่อพระเจ้าซึ่งเป็นผู้ที่มาเพื่อให้ มาเพื่อเราจะได้รับ มาเพื่อให้สิทธิ์มาเพื่อให้โอกาสมาเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับอย่างครบบริบูรณ์ และพระองค์มีมากมายเพียงพอ ทั้งในสวรรค์ทั้งในแผ่นดินโลก ทั้งในชีวิตของเรา พระองค์จะมีหมายสำคัญและการอัศจรรย์ ขอพระเจ้าอวยพรข้าพงค์ทั้งหลายให้มีท่าทีถูกต้องและชำระท่าทีของเรา ให้เหมาะสมอยู่เสมอ ให้ถูกกาลเทศะเสมอ ขอพระเจ้าปกป้องชำระท่าทีของเรามีใจที่ตื่นเต้นอยู่เสมอมีใจกระตือร้นและเป็นผู้ใหญ่แยกแยะได้มีวุฒิภาวะรู้ที่ต่ำที่สูงรู้ว่าพระองค์คือใครของประทานคืออะไรการเจิมคืออะไรชีวิตความสัมพันธ์ความเป็นกันเองที่พระองค์ถ่อมพระทัยลงมาอยู่ท่ามกลางเราเป็นอะไร และเราจะไม่ขาดพระพร ขอพระเจ้าชำระเราเตือนเรา อวยพรทุกคนให้มีความเชื่อกระตือร้นมากขึ้นมากขึ้น เจิมเราอวยพรเรานำเราปกป้องเรา พระองค์จะเยี่ยมเยียนเราใหม่พระองค์จะมีการอัศจรรย์หมายสำคัญเพิ่มขึ้นใหม่ อวยพรเราเจิมเราเพราะพระองค์จะทรงให้เกียรติสำหรับคริสตจักรเพื่อแผ่นดินพระองค์จะมาตั้งอยู่ผ่านทางผู้เชื่อขอให้เราทั้งหลายเป็นคนอย่างนั้นและพระองค์จะชดเชยเวลาต่างๆที่มีอยู่พระองค์จะทำได้ให้สำเร็จได้ อวยพรเราปกป้องเรานำเราตลอดวันนี้และตลอดไปเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์อาเมนพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
นะคะ
เจ้า หลับค่ะ